สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณเต้ยค่ะ คุณจุ๋มค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเลิกงามยามดีกันอีกแล้วนะคะ เมื่อครู่นี้เราเพิ่งส่งมอบไปนะคะกับ Deepal เอส ศูนย์ ห้า Max นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเลิกของคุณเต้ยและก็คุณจุ๋มนะคะ ที่ทำพิธีส่งมอบนะคะกับ Deepal เอส ศูนย์ ห้า นะคะถึงบอกเลยค่ะว่า รถที่ตอนนี้กระแสมาแรงมากๆ และเดี๋ยวจะขออนุญาตสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงนะคะ อพอดีเมื่อครู่นี้ก็พี่เอกก็ได้สัมภาษณ์ไปเบื้องต้นแล้วเนาะตอนระหว่างที่รอที่จะรับรถนะคะเห็นว่าติดตามคุณเต้ยเนี่ยติดตามพี่เอกมาจากช่องรถรถหรูก่อน
ใช่ค่ะ
ครับผมครับผม
แล้ว แล้วตอนที่มาเนี่ยตอนแรกก็คือไม่ได้คิดว่าไม่ได้ตัดสินใจว่าจะจองด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็มาตรงดิ่งมาที่โชว์รูมเลย
ใช่ครับ
บ้านอยู่ที่ไหนคะ
อยู่พญาไทครับ
อ๋ออยู่พญาไทแต่แต่พอรู้ว่าพี่เอ๋ทำดีพอ
ครับผม ก็ดูดูน่าเชื่อถือครับ
ดูน่าเชื่อถือก็เลยลองขับมาดูก่อนใช่ไหมคะแล้วพอมาถึงปุ๊บ
ครับผมดูน่าเชื่อถือ ครับผมครับผม ก็
โดนเลย
ก็เลยจองในวันนั้นเลย
จองเลยวันนั้นนะคะเพราะอะไรคะตอนนั้นคือพอดูรถแล้วหนึ่งรถมันโอเค
ก็ ครับแล้วก็
รถสวย
ชอบชอบรถมาอยู่แล้วครับ
ชอบรถอยู่แล้ว
ครับแล้วก็มาตามหาศูนย์บริการที่เราเชื่อใจ
อ๋อค่ะยังไงก็ขอบคุณมากแล้วก็ติดตามพี่เอ๋มานานจนกระทั่งมั่นใจแล้วก็เชื่อใจ
ครับผม นานครับนาน ใช่ครับใช่
ใช่ไหมคะแล้วก็ตัดสินใจจอง
ครับผม
แล้วเห็นบอกว่าเซอร์ไพรส์มากที่แบบว่าอยู่ดีๆฝ่ายขายทักไปว่าจะได้รถวันนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะค่ะ
ก็ได้
ตอนแรกที่จองเนี่ยฝ่ายขายนัดรับรถเมื่อไหร่ฮะ
ก็ บอกว่าน่าจะรอรถประมาณเดือนหนึ่ง
อ๋อก็คือประมาณสักปลายเดือนหรือต้นเดือนหน้าว่างั้นเถอะ
ใช่ครับใช่ครับประมาณนั้น
ใช่ไหมคะ ก็แต่ว่าวันนี้ก็ได้รับรถเลย
ก็ไวกว่าที่คิดไว้ครับ
ไวกว่าที่คิดไว้นะคะก็ไม่ผิดหวังใช่ไหมคะจองรถกับพี่เอ๋
ครับผม ครับไม่ผิดหวังครับ
อะ จากการที่ติดตามมาก็ไม่ผิดหวังเลย
ไม่เลยครับไม่เลยครับผม
นะคะการบริการของฝ่ายขายแล้วก็ทุกๆคนเป็นยังไงบ้างคะทั้งฝ่ายขายทั้งมาที่โชว์รูมเดินทางสะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นไงบ้างคะ
ดีครับแล้วฝ่ายขายก็ทำงานกันเป็นทีมด้วย
ดี ค่ะ
ดู อบอุ่นครับอบอุ่น
ค่ะนะคะ
ครับผม
จริงๆแล้วนะคะคุณเต้ยเนี่ยจองรถกับเซลล์ที่ชื่อหมิวนะคะแต่ว่าวันนี้คุณหมิวเนี่ยคือออกบูธอยู่ที่เซ็นทรัลจันทบุรี
ใช่ครับใช่
นะคะวันนี้ก็เลยให้ฝ่ายขายที่มีอยู่บนโชว์รูมนะคะต้อนรับกันคุณเต้ยเดินเข้ามาอันนี้เมื่อกี้ยังไม่ได้สัมภาษณ์นะสัมภาษณ์สดๆตรงนี้เลยนะคะคุณเต้ยเดินเข้ามาเนี่ยมีความรู้สึกไหมคะว่าพนักงานดูแลเหมือนคุณเต้ยเป็นลูกค้าของเขาทุกคนเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ค่ะนะคะ
ดู ดีก็ดูแลดีทุกคนเลยครับ
ค่ะนะคะนี่คือนโยบายนะคะของเรานะคะ Deepal AEY อี วี สาขามีนบุรีนะคะเป็นนโยบายที่ เอให้พนักงานทุกคนนะคะดูแลลูกค้านะคะเสมือนเป็นลูกค้าของตัวเองไม่ใช่ลูกค้าของใครคนใดคนหนึ่งนะคะเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่พี่สอนลูกน้องตลอดนะคะไม่ใช่แค่ฝ่ายขายอย่างเดียวนะคะศูนย์บริการเอ่ยนะคะอู่สีเอ่ยเนี่ยสิ่งที่พี่สอนทุกคนเลยนะคะพี่พูดตลอดเวลาว่าลูกค้าเนี่ยเวลาที่เขาเดินเข้ามาเนี่ยพวกคุณจงดีใจ และจงยิ้มและให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ไม่ว่าคือลูกค้าที่เดินเข้ามาของเราเนี่ยจะเป็นลูกค้าของทุกๆคน เพราะอะไรถ้าไม่มีลูกค้าเดินเข้ามา สักวันหนึ่งพวกคุณก็จะไม่มีเงินเดือน ถูกไหมถ้าไม่มีลูกค้าเข้ามาแล้วเราก็จะไม่มีรายได้ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของหน้าโชว์รูมหรือว่าศูนย์บริการหรือว่าอู่สี ถ้าเกิดคุณไม่ต้อนรับแล้วแบบว่ากระแสต่อไปต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะทำให้แบบถ้าลูกค้าไม่เข้ามาสักวันหนึ่งพี่ก็ต้องเลิกจ้างพวกคุณจำไว้เลยลูกค้าที่เดินเข้ามาคือลูกค้าของเราทุกคนนะคะ นี่คือเหตุผลที่ว่าที่นี่เข้ามาพนักงานดูแลนะ แม่บงแม่ม่านี่คือดูแลลูกค้าแบบดีทุกคน แล้วก็ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อเป็นรถรุ่นไหนนะคะ การดูแลเท่าเทียมกันนะคะ เหมือนกันนะคะ ทุกคนเลยเพราะลูกค้านะคะ เปรียบเสมือนญาติมิตรของเราจริง ๆนะคะ ไม่มีลูกค้าเอกก็ไม่มีพี่เอกก็ไม่มีเงินจ้างลูกน้อง <laughs> ถ้าไม่มีเงินเดือนจ้างลูกน้อง ลูกน้องก็ต้องลาออก เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่บอกกับพนักงานตอกใส่หัวทุกวันว่าลูกค้าคือ ครอบครัวของเราดูแลให้ดีเหมือนคนในครอบครัวค่ะนะคะยังไงขอบคุณมากพี่เอกขออนุญาตยินดีต้อนรับหน่อยนะคะ แล้ววันนี้ของชำร่วยที่ได้ไปนะคะ ของ gift set นะคะ ซื้อรถจาก เอ อี วาย เรานะคะ จะได้ของ gift set เนี่ยกอดแน่นเลยเนี่ย อะไรคะ ชอบเหรอลูก ชอบไหมคะ คืออะไรคะ หมอนใบเดียวในโลกอ๋อชอบใหญ่เลยนี่คืออะไรอะคะ ฮะอะคืออะไรเอามาดูค่ะนะคะ เด็กๆชอบกันใหญ่เลยนะคะ มันก็คือของที่มีคุณค่าทางจิตใจนะคะ ก็คือทาง เอ อี วาย เราเนี่ยอ่าดีพอ เอ อี วาย มีนบุรีนะคะ ขอขอช่างกล้องดูหน่อยได้ไหมคะลูก
หน้าหันหันหน้าหน่อย
อ่านะคะ คือจะทำหมอนใบเดียวในโลกให้นะคะ ก็คือเป็นหมอนนะคะที่มีรูปรถของลูกค้านะคะ สีแล้วก็รูปรถแล้วก็เป็นรูปของลูกค้านะคะ ใส่ในหมอนแล้วก็มีคุณเอนะคะ คอยเอ่อกางปีกอบอบอบอ้อมเนาะคอยดูแลแล้วก็มีสโลแกนนะอ่าราคาเนี้ยคือหมอนใบเดียวในโลกแล้วก็จะมีร่มนะคะ มีร่มเป็นร่มของ เอ อี วาย ที่เป็นรุ่น limited ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ก็การดูแลก็ของเล็กๆน้อยๆแต่คือคุณค่าทางจิตใจนะคะบ่งบอกว่าเราจะดูแลกันตลอดไปค่ะ <laughs> เอาละค่ะขออนุญาตยินดีต้อนรับนะคะ อ่ายินดีต้อนรับคุณเต้ยแล้วก็คุณจุ๋มนะคะ และครอบครัว
ขอบคุณครับ
แย่งกันใหญ่แย่งกันใหญ่ <laughs> เข้าสู่ครอบครัว เอ อี วาย ดีพอ เอ อี วาย อี วี สาขามีนบุรีนะคะ ขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาด รับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลย เฮงเฮงรวยรวยปังปังธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ และข้อสำคัญทุกการเดินทางนะคะ ขอให้ทุกคนที่อยู่บนรถคันนี้เดินทางไปไหนมาไหนด้วยรอยยิ้มเสียงหัวเราะมีความสุขกันทั้งคันรถเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และเห็นบอกว่าคือชอบ ดูเอาผ่านมานานละ คุณเต้ยชอบเลย
ชอบครับชอบ
ชอบใช่ไหมเมื่อกี้พี่เอ๋บอกแล้ว เดี๋ยวโตขึ้นก็จะเป็นอพาร์ตหรือไม่ก็คเยนค่ะนะคะเป็น เอส ยู วี นะคะคือคนเราเนี่ยต้องมีเป้าหมายนะคะในชีวิตนะคะวันนี้ยังไม่พร้อมก็เอาเท่าที่เราพร้อมก่อนแต่ตัวนี้บอกเลยสมรรถนะดีมาก ตัดสินใจศึกษาพอสมควรถึงรู้ว่ามันใช่เลยใช่ไหม
ครับผม
ก็เลยตัดสินใจเลย
ติดตามมาพอสมควรแล้ว
ตามสมควรละนะคะเอาละค่ะขอบคุณมากเดี๋ยวขออนุญาตให้ฝ่ายขายพาชมรถนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะได้สอนการใช้งานเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวขับไปไหนมาไหนแล้วก็สมมติว่าคือรถเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าเทคโนโลยีมันล้ำมากนะคะรถไฟฟ้าพูดเลยนะว่าตัวเองเนี่ยพอมาศึกษาจริงๆนะเอยอมรับเลยนะคะว่ารถไฟฟ้านะคะโดยเฉพาะดีพอเนี่ยมันเป็นรถที่รูปทรงคือหล่อล้ำสมัยนะคะแล้วก็ เทคโนโลยีคือล้ำเฉพาะหน้าจอเนี่ย พี่ว่าวันหนึ่งน่าจะเรียนรู้ไม่หมด <laughs> สงสัยตรงไหนทักฝ่ายขายมาตอบไวไหมฝ่ายขายตอบไวไหม
ไวครับไวครับ
ไวนะคะทักมาตอบไวค่ะที่นี่นะคะตอบไวถามไวตอบไวค่ะนะคะเอาละค่ะขอบคุณมากเดี๋ยวให้น้องเขาพาชมรถเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะได้สอนการใช้งานเอาคร่าวๆเนาะเพราะเดี๋ยวลูกจะได้สอนการใช้งานลูกค้าอ่ะขอบคุณนะคะสนใจรถทักมาค่ะศูนย์แปดแปดจำเบอร์โชว์รูมได้ไหม นะขอขอ test sales หน่อย <laughs> เดี๋ยวพี่ขอ test sales เป็นเซลล์ต้องจำเบอร์โชว์รูมได้ไหนมาสิ
นิดนึงก็
<laughs> อ่ะนิดหนึ่งศูนย์อะไรคะ
ศูนย์แปดแปดครับผม
ศูนย์แปดแปดอะไรคะ
เอ่อ
เพื่อนๆว่าไงคะสำหรับฝ่ายขายที่จำเบอร์โชว์รูมไม่ได้เนี่ยเราควรทำโทษยังไงคะ
กราบขอไป
ศูนย์แปดแปดนะคะศูนย์แปดแปดศูนย์เก้าอะไรนะ งงเองเหมือนกัน ศูนย์แปดแปดนะคะศูนย์
ศูนย์เก้าสาม
อ่าศูนย์แปดแปดศูนย์เก้าสามห้าหกหกหกนะคะหรือ แอด ดีพอ by เอ อี วาย ค่ะ โดนแน่
ครับผม
เอาละค่ะพาชมเลยขอบคุณมากขอบคุณมากอ่ะเดี๋ยวให้น้องเขาพาชมค่ะเดี๋ยวเรานั่งนี้กันจะได้สอนกันใช้งานดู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 ไม่ยอมอ่ะดู
<laughs> โอเคครับผม ครับ โอเคอย่า
ดูไม่ยอมอ่ะ
อ่ะ โอเคครับผมอ่ะต่อมานะครับนี่ครับผมจะพาชมตัว
ไม่ยอมให้หมอนน้องอ่ะ
เอส ศูนย์ ห้า นะครับผมตัวนี้จะเป็นรุ่น REEV Max นะครับผมนี่ครับ อ่าใช่ครับผมใช่ครับ ครับผม
อันนี้
ใช่ใช่ครับ ไม่ <laughs> เป็นไรครับ ครับผมนี่ครับจะเป็นรุ่น R S ศูนย์ ห้า REEV Max นะครับผมนี่ครับที่จริงโฉมหน้าเขาจะคล้ายๆตัว เอส ศูนย์ ห้า ของเราทั่วไปเลยนะครับผมแค่เพิ่มเติมมีตัวเครื่องยนต์เพิ่มเติมนะครับผมอ่ะผมจะพาดูรอบๆของคันนะครับผมนี่ครับ นี่ครับตัว เอส ศูนย์ ห้า REEV Max นะครับผมเขาจะมีเพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างคือตัวฝาน้ำน้ำมันนะครับผมนี่ครับตรงนี้ครับจะเป็นตัวฝาไฟฟ้านี่ครับผมเขาจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับผมนี่ครับ จะเป็นที่เสียบของตัวสาย เอ ซี ดี ซี ชาร์จนะครับผมจะอยู่ฝั่งขวาของคนขับนะครับนี่ครับณจุดต่อมานะครับผมนี่ครับ อ่าเพิ่มเติมตรงนี้ จะเป็นในส่วนของตัวฝาถังน้ำมันนะครับผมนี่ครับเขาอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับผมนี่ครับ นี่ ตัวนี้นะครับผมตัวของ Deepal อ่า เอส ศูนย์ ห้า นะครับผมตัว อาร์ อี วี นะครับเขาจะเติมเป็นตัวเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า นะครับผมแก๊สโซฮอล์อ่านะครับผม เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้หมดเลยนะครับผมนี่เขาจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับอ่าฝั่งซ้ายมือนะครับผม อ่านี่ครับ เพิ่มเติม คือข้างในเขาจะคล้ายๆตัว เอส ศูนย์ ห้า บี วี Max หรือ ตัวไฟฟ้าร้อยนะครับผมนี่ครับภายในจะเป็นเหมือนคล้ายๆกันเลย เพิ่มเติมเขาจะมีแค่ตัวอ่า เครื่องยนต์นะครับผมเขาจะอยู่ข้างหน้านะครับ นี่ นี่ครับผม ตัว อาร์ อี อี Max นะ อาร์ อี อี Max นะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นภายในส้มก็คือภายในส้มเขาจะเป็นตัว Max อย่างเดียวเหมือนตัวไฟฟ้าร้อยนะครับผมถ้าเป็นตัว Plus เขาจะเป็นภายในดำนะครับผมอ่าเพิ่มเติมนี้ โอเคนี่ครับผม เนี่ยผมจะคล้ายๆตัวไฟฟ้าร้อยเลยครับผมรูปลักษณ์ลักษณะข้างหน้าก็คล้ายๆกันนะครับนี่ เพิ่มเติมจะประมาณนี้เลยนะครับผม อ่าแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมทุกคนก็ฝากติดตามแฟนเพจด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะ งั้นเราเท่านี้ก่อนนะคะ เมื่อกี้พูดรุ่นผิดนิดนึง คันแรกของโชว์รูมนะคะ
อ่าครับผม ใช่ครับ
เป็นรุ่น
อาร์ อี อี วี
คันแรกของโชว์รูมค่ะ ถึงบอกเลยว่ารับรถไวจริง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวทยอยมาเรื่อยๆนะคะ รถทยอยเข้ามาเรื่อยๆ ใครสนใจยังไงก็ทักมานะคะ มีลงทุกอาทิตย์ค่ะนะคะ แล้วก็ใครที่จองไว้เตรียมตัวรับรถกันเร็วๆนี้ เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์รับรถเร็วกว่ากันหมดอีกแล้ว
ใช่ครับ
<laughs> โอเคค่ะลาแค่นี้ก่อนค่ะ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้าสาม
ศูนย์เก้า
ห้า หก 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 นะคะบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สอนการใช้งานลูกค้าให้ละเอียดเลย
นะ